โอ้โห กวางมันแล่นเลยพี่น้อง เลยครับผม ใหม่ๆ ใหม่เอี่ยมอ่อง สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปดักหนู หมายใหม่ครับพี่น้องครับ กำลังย่างสำรวจอยู่ หาทางเรียนอยู่ เพราะว่าขวยงาม ทางเรียนมัน ทางเรียน เมืองขวยครับพี่น้อง ประเทศเมือง อลังการ งานสร้างครับผม เลยครับผม ใหม่ๆ ใหม่เอี่ยมอ่อง เนี่ย ฮอยแล่น หนูน้อยแต่ฮอยแล่นมา โอ้โห โอ้โห ใหม่ๆครับผม ขุดใหม่ๆครับ ฮอยหาง เห็นฮอยหางบ่ครับ เนี่ย แจ๋ว วันนี้ข้าวเม่าครับผม คุณยาย หลังจากที่กัดมาแล้วครับ วันนี้ก็ข้าวเม่าอีกแล้ว หอมๆจากเตา เดี๋ยวในตำนาน เป็นละหำเฮา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งก่อน เปรี้ยวหำพอดีปุ่นนะ โอ้ย ขุดใหม่ๆเลยพี่น้อง ข้าวเม่ายังใส่ปากฮูครับ แม่นเบิด นี่น่าจะเป็นขวยเก่า ขวยเก่าๆเพีย เอเล่อยู่ เฮ้ย บ่เก่า บ่เก่าครับผม ใหม่ๆ อื้อหือ ใหม่ๆ ใหม่เอี่ยมอ่อง โอ้โห กวางมันแล่นเลยพี่น้อง ก็เจอกับข้าวเม่าคุณยาย เอาข้าวเม่าไปใส่ละ โอ้ หำ โอ้ย ดิหำ หลงสนเจ้าของ พี่น้อง เอาห้ำผสมข้าวเม่าครับ สูตรเฮา ผสมมันลงไป นี่เหลือจากคลิปก่อนหน้านี้ นี่พี่น้องว่ามันคุ้มค่าบ่ คุ้มอยู่เด้ครับผม พี่น้องก็ได้เบิ่งคลิปนี้ <laughs> 20 บาทครับข้าวเม่า ลุย ลุยครับผม เหมือนเดิมครับ อู้ย กกหางเนี่ยใหญ่เลย ฮอยมันแหลม กินใบไม้ก็สิมักอยู่หรอวะ กินของใหม่ไหม ฝั่งพุ้นท่านได้ไปเบิ่งเลยเด้ครับเนี่ย เห็นฝั่งเดียวก่อน เอาใส่เลย เดี๋ยวคนสิญาดใส่ <laughs> จักผู้ใดสิมาญาด นี่แหละครับผม วิธีใส่ เฮ็ดไล่ตรงๆ ตามไปด้วยรำ แล้วก็ข้าวเม่าผสมรำ ข้าวเม่าเป็นก้อนก็เสียบใส่ไล่เลย แต่ข้าวเม่าก็โดนเลยล่ะ แล้วเฮ็ดให้มิ่นที่สุด หม่องนี้ไหม มันก็ถืกคัก มันก็ถืกคักพี่น้องหลังนี่ เพราะว่าฮอยมันใหม่แฮง กะปูหายากปีนี้ ยามมีก็มี ยามบ่มีก็บ่ได้ใส่หรอกครับ เฮาก็ใส่เหยื่อ นี่ล่ะ <laughs> หมู่มั่วไป เหยื่อเข้าแน่ ขี้ไต้แน่ ดีสุดก็ว่าเป็นปูล่ะพี่น้องครับ มันหายาก หาบ่ค่อยได้ ปีนี้มันแล้ง โอ้ ผู้ใดยิงปืนแจ๊บตะเว็นเลย ใส่ยากแต่หลังนี่ ไป ใส่เบิ่งสองหลังนี่ล่ะ ขอใส่ก่อนพี่น้อง มันสิค่ำ เรียบร้อยครับผม อย่างแจ่ม ใส่แต่นำขวยเอา มันบ่มีทางแล่นครับ มันแล่นอยู่ทางในพุ้น บ่มีทางให้ใส่เลย 10 กว่าหลัง 10 หลัง ฝั่งพุ้นใส่หลังเดียว ส่วนมากสิเป็นฝั่งนี้ทั้งหมดเลย คุณพี่น้อง อย่างงามหม่องนี้ จั่งใดก็ต้องเห็นล่ะ ข้าวเม่าคุณยายเฮา ไป เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้า ถ้ามาลุ้นเบิ่งครับผม ขวยกลางป่าเลย กลางทุ่งนาเลย บ่มีน้ำเลยนี่ หนูใหญ่พร้อมเลยครับ นี่แปวมัน ขุดแปวอยู่พี้ ไปครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ แจ๋ว
เหลือบักมี่ เหลือบักงิ้ว แม่ผมเอ๋ย ได้เวลาอีกแล้ว พาพี่น้องมายามหนูคือเก่า พ่อแม่เอ๋ย <laughs> สวัสดียามเช้าๆ พี่น้องครับ ได้เวลายามกับดักกันแล้วครับ กับเหยื่อของเรา ข้าวเม่าคุณยายนะครับ วันนี้ทีเด็ดครับ เหยื่อในตำนาน มาลุ้นกันครับผม ทางบ่มีใส่นำปากขวย โอ้ย ฮอยมันขวดมาอีกตัวนี้พี่น้อง หวานบ่เป็นจั่งซี้เด้อนี่ โอ้ย บ่เอา ได้ข้าวเม่าเด้ บ่เอาครับผม จะหมด ทีเด็ดอย่างดี เอ๊ะ บ่แตะเลยครับ มีฮอยแตะเลย เอีย มื้อนั้นคือเข้าดีอยู่ เออ หนูบ่เข้า ข้าวเม่าอะ อยู่นี่ นี่ละมดเข้าเลยพี่น้อง ใส่ปากขวยมันโพดละว่า โอ้ย มดยองหมด เสียดายเด้ ข้าวเม่า ไม่เป็นไร หึ ดีดบ่หลังนี่ โอ้ย บ่ดีด ตัวเจ้าของ บ่ได้เอาถุงมาเก็บข้าวเม่า บ่ได้เอาถุงมาเก็บไว้ บ่กินเลยครับ บ่เข้าอีหลีอะพี่น้อง บ่เข้าเลยครับ ใส่ปากขวยมันโพดบ่นี่ มันเงือดแท้ล่ะ ที่เด็ดอย่างดีไหม โอ้ย นั่นบ่เข้าครับผม โอ้ย บ่คือเลยมื้อนี้ อู้ อย่างงามแมว ข้าวเม่ากะ มึงไม่แบ่ง มดขึ้นมาเหรอ เอาโดนอยู่ครับ โดนอยู่ พี่น้อง พี่ครับผม พูน ใส่ไว้ทั้งพูน มาถืกหลังนี่ครับผม โอ้ ถืกอยู่ ว่าแล้วตัว ทางมันงามคักหม่องนี้ เป็นทางมัน เดี๋ยวได้ครับผม ยังมีอึ โอ้ย ถืกมือเจ้าของครับผม พี่น้อง ไปกู้อยู่ กู้ค่อยๆ อยู่ โอ้ เข่านี่เลยพี่น้องครับ กลางตัวเลย เป็นกลางตัว หัวล่ะ <laughs> เป็นไหน นี่ เหยื่อข้าวเม่าคุณยายไม่เคยทำให้ผิดหวังครับผม หนึ่งแต้มก็ยังดี ก็ถือว่าได้แล้วครับผมพี่น้อง แต้มเดียว สวยอยู่ หนูตัวกำลังงามพี่น้อง ยังมีอีกอยู่ โอ้ย บ่วงบ่แล่นเลยครับ หลังเดียวหนึ่งนะอยู่ฝั่งนี่ ซื้อได้ล่ะพี่น้อง ปกไว้อย่างดีเด้ โอ้ ซื้อพุ่น สุดท้ายท้ายสุดแล้ว มาลุ้นกัน โอ้ย มันถมกับ มันบ่เข้าครับผม มันถมกับดักเข้าเลยนี่ โอ้ย พี่น้อง เจ็บใจเลย ถมกับดักเลยครับ ในการอยู่ ข้าวเม่าก็ได้ เนี่ย ขวยมันพี่น้อง หนูใหญ่เลย หางบักใหญ่เลย ว่าเฮาคือได้หนูน้อย หนูเท่าๆ ฮะ ข้าวเม่าคุณยายจัดมาหนึ่งแต้มนะครับ พี่น้อง ไปครับผม ถือว่ามีแต้มอยู่ เอาไว้จะหาเหยื่อปูมาใส่มัน มาซ้ำมัน หนูมันหลายอยู่เด้ ถมกับดักพร้อมแมว เพราะว่าบ่อยากเข้าข้าวเม่าครับ หม่องใส่บ่ดีต้องใส่นำทางมัน มันจะมาสั้นตอกอยู่นี่ ผลงานของเราวันนี้ครับ หนูอยู่นำขี้ดินแห้งๆ มันก็เป็นสะอาดสะอาดจังซี่ล่ะพี่น้อง เป็นแห้งๆ จังเลยดอก นี่มีสางหาให้มันไปกินน้ำอยู่ดอก สางหนึ่งนี่ โอ้ หมายย่างงามแหม ควายย่างหลาย จังได๋ได้ตัวเดียวนะ ลูกรุ่นนี้นะที่หลายอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าเป็นหนูระแวง หนูใหญ่มาใหม่ หนูระแวง เข้ากลับยาก เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวยเหรอ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กำลังแรงใจด้วยครับผม 6 โมงครึ่งแล้ว พระลั่นฆ้องแล้ว ฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อครับ หนึ่งแต้มมาตรฐานของเราแหละครับผม บ่หลายดอกพี่น้อง ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้องครับ